สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Eddyธนุพงศ์ครับผม อ่าเมนูบ้านเฮาวันนี้ครับนี่นี่คุณผู้ชมทายเราอะไรอย่างมีในจอกตองนี่อ๋อ อ่านี่ครับ มันก็คือ นี่ดูครับผมโอ้ ไข่มดส้มครับ อ่านี่คุณผู้ชมดูดูเต้งเมาะๆนี่ แม่ แม่มันยังดิ้นอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหได้มาใหม่ๆเลยครับนี่ เปิ้นเอามาขาย นะครับผมเลิกงานไปแอลกาดเนาะ ได้มาห้าจอกครับ เมาะๆเดี๋ยววันนี้ครับผม ตั้งใจจะแกงผักหวานใส่ไข่มดส้มครับ แต่ ป้อบ้านป้อครัวอย่างเฮาเนาะแกงผักหวานไป แกงบ่ได้นี่มันบ่ได้อารมณ์ครับมันต้องทำกับแก้มตัวเนาะทำอาหารมันถึงจะได้อร่อยครับ เดี๋ยววันนี้จะทำ นะครับซ่าไข่มดส้มให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าซ่าไข่มดส้มทำอย่างไรนะครับและแซ่บขนาดไหนไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับเวลาเราซื้อมาเนาะไข่มดส้มนะครับนี่ครับตอนเพิ่นเอาก็จะเอาแป้ง แป้งมันนะครับอันนี้ใส่ตัวเนาะ เราก็ต้องเอามาล้างก่อนครับล้างเอาแป้งมันออกหมดๆก่อนเนาะนี่นี่นี่เอาใส่กระชอนนะครับ ล้างแป้งมันออกก่อนนะครับ ซ่าไข่มดส้มของเรานะครับ นี่เรามาดูครับเครื่องของมันเนาะมี จะไข่ซอยครับพริกแต้ซอยเนาะมีกระเทียม ซอยใส่เห็นหน่อยครับ อันนี้ก็หอมแดง ส่วนผักนี่ก็ผักไผ่หอมด่วนผักชีต้นหอมนะครับอ่าอันนี้ ไอ้นี่ครับ ไข่มดส้มของเราเนาะล้างเอาแป้งออกเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเรามาดูขั้นตอนการปรุงครับผม นี่ครับง่ายๆครับอ้าวใส่พริกลาบไปนิดนึงครับ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆนะครับ อืม น้ำปลาครับน้ำปลา มะนาวครับผม อ่านี่ครับเพิ่มความอร่อยครับผงชูรสนิดนึง แค่นี้แหละครับผมนี่ครับเอาก็มากลเลยครับ อ่าแค่นี้แหละครับเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ ซ่าไข่มดส้มของเรานะครับอ่าเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยซ่าไข่มดส้มนะครับโอ้ใส่พริกลาบเนาะสไตล์บ้านเฮาเนี่ยครับผม โอ้เหมาะนี่นี่ ครับโอ้งานนี้ต้อง มี น้ำฟองเย็นๆล่ะครับผม หาขอจิ้มก่อน อืมสุดยอด โอ้ตึงเหมาะครับ อ่านี่ครับคุณผู้ชมบอกแล้วนี่ขาดไม่ได้ครับผม โอ้ยกับแกล้มเด็ดซะขนาดนี้ โอ้ย อ่านี่ครับ อืมสุดยอดครับผม อ่านี่ครับเดี๋ยวจะแกงผักหวานครับผม ใส่ไข่มดส้มนี่แหละนี่เพิ่งตำน้ำพริกเสร็จครับ อ่าแกงผักหวานวันนี้นี่ก็นอกจากไข่มดส้มนะครับ ใส่ปลาแห้งด้วยครับอันนี้ เราต้ม เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะได้แกะง่ายๆเนาะ เนี่ยกับข้าวตัวกินตัวโอ้จนซ่าจะใกล้จะหมดแล้วครับ อืมสุดยอด ขอยกน้ำเนี่ยครับ น้ำมะตูมเห็นหน่อย อ่ะไปดูแกงผักหวานของเราครับเอาเนาะ โอ้นี่ครับคุณผู้ชมแกงผักหวาน โอ้นี่นี่นี่เหมาะกว่าครับ แกงผักหวานใส่ไข่มดส้มครับผมเออมีปลาแห้งด้วยเนาะ แล้วก็นี่วุ้นเส้นครับ สุดยอดครับผม เมนูตามฤดูกาลครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมนะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอ่าคลิปหน้าเมนูบ้านเราจะเป็นอย่างคอยติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้อันนี้คลิปนี้ขอลาด้วย นี่ครับหม้อแกงผักหวานเดือดๆนะครับโอ้โห เอานิ่งๆปิดแก๊สก่อนเนาะ อือหือน่ากินก็ครับนี่ดูดูดู ดูเต็งมดส้มอ๋อสุดยอดครับผม